สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการใช้งานโปรแกรม Coordinate นะคะของกล้อง Total Station ยี่ห้อ Precision นะคะ รุ่น GT-205 ค่ะ สำหรับวิธีการใช้งานโปรแกรม Coordinate นะคะของกล้อง Total Station ยี่ห้อ Precision รุ่น GT-205 นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เมื่อเราตั้งลูกน้ำฟองกลม ลูกน้ำฟองยาวเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราเปิดหน้าจอนะคะ โดยการกดไปที่ปุ่มสีแดงค่ะ จากนั้นนะคะหมุนตัวกล้องนะคะ แล้วก็เลนกระดกนะคะ เพื่อทำการเซตค่าค่ะ จากนั้นนะคะเปิดไฟนะคะ โดยการกดไปที่ปุ่ม SFT ค่ะ แล้วก็ปุ่มดาวนะคะ กดไปที่ F1 ค่ะ F2 นะคะเปิดเลเซอร์ชี้หมุดค่ะ เปิดเลเซอร์ชี้เป้านะคะ ให้เรากดไปที่ SFT นะคะ แล้วก็ปุ่มขีดตรงนี้นะคะ เลเซอร์ก็จะขึ้นค่ะ ต่อมานะคะให้เรากดเข้าไปที่โปรแกรม Coordinate นะคะ โดยการกดไปที่เพจนะคะ กดไปที่ F3 ค่ะ เมนูค่ะ ก็จะมีโปรแกรม Coordinate นะคะ จากนั้นนะคะกด Enter ค่ะ ต่อมานะคะให้เราเลือกเป็นข้อ 2 นะคะ ใส่ค่าพิกัดจุดตั้งกล้องนะคะ Enter ค่ะ ค่าพิกัดจุดตั้งกล้องนะคะ ค่า N นะคะ เราจะเป็น 100 นะคะ ค่า E นะคะ เราจะเป็น 101.35 ค่ะ สำหรับค่าพิกัดนะคะ เราจะใช้เป็นหน้าร้านนะคะ กด Enter ค่ะ ต่อมานะคะ ให้กดไปที่ข้อ 3 นะคะ ใส่ค่า backsight นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นให้เราใส่เป็นค่าองศานะคะ สำหรับคลิปนี้เราจะเลือกใส่เป็นค่าพิกัดนะคะ เป็น F1 ค่ะ ค่าพิกัด backsight นะคะ เราก็จะเป็นค่า N นะคะ 103.5 ค่ะ ค่า E นะคะจะเป็น 101.35 ค่ะ เสร็จแล้วกดโอเคค่ะ จากนั้นนะคะให้เรา take backsight นะคะ โดยการหมุนไปยังแผ่นชีตนะคะ สำหรับคลิปนี้เราจะใช้เป็นยิงไปกับแผ่นชีตนะคะ กด Enter ค่ะ เมื่อเราหันตัวกล้องนะคะ ไปยังกับแผ่นชีตนะคะเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดไปที่ข้อ 1 นะคะ observation นะคะ เพื่อทำการเก็บค่าพิกัดนะคะ ตัวนี้นะคะเครื่องก็จะประมวล ค่าออกมานะคะ ก็จะเป็นค่า n นะคะ ก็จะเป็น 102 นะคะ จุด92 นะคะ ค่า e นะคะ ก็จะเป็น 101.278 นะคะ จากนั้นนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะบันทึกนะคะ ให้เรากดไปที่ Record นะคะ F1 ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นให้ใส่ชื่อนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นให้ใส่ ค่าความสูงของเป้านะคะ กดโอเคค่ะ ตัวนี้นะคะ เครื่องก็จะบันทึกเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวิธีการใช้งานโปรแกรม Coordinate นะคะ ก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมสินค้าได้ที่โชว์รูม พีนัมเบอร์วัน นะคะ ร้านของเราจะตั้งอยู่ในโครงการบิโซ่ค่ะ ซอยบางนาตราด 23 หรือว่าโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 02-103-4542 ค่ะ